เกษตรไร่มันอย่าเพิ่งด่วนดีใจทำได้เมื่อไหร่ค่อยเฮกัน หลังกระทรวงพาณิชย์ตั้งเป้าดันมัน 3 บาทแนบมากับคำว่าในอนาคต ภายหลังจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามสัญญาการซื้อขาย Purchasing Order และบันทึกความเข้าใจ MOU ระหว่างผู้ประกอบการไทยและบริษัท Cofco ไบโอเทคโนโลยีหน่วยงานนำเข้ายักษ์ใหญ่การค้าสินค้าเกษตรแดนมังกร ซึ่งจัดโดยกรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ โดยมีนายเจียงเหวยอัครราชทูตที่ปรึกษาแห่งสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยร่วมเป็นสักขีพยานและผู้บริหารกระทรวงพาณิชย์ผู้ส่งออกผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังของไทยและภาคเอกชนได้เข้าร่วมงานณกระทรวงพาณิชย์เพื่อดูดซับผลผลิตมันสำปะหลังในประเทศส่งสัญญาณบวกให้อุตสาหกรรมมันสำปะหลังทั้งระบบและดึงราคามันสำปะหลังของเกษตรกรชาวไร่มันสำปะหลังให้สูงขึ้นโดยทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้กล่าวว่าปีที่แล้วมันสำปะหลังราคาดีมากมีการซื้อตั้งแต่ต้นฤดูกาลแต่ปีนี้ราคามันสำปะหลังไม่ค่อยดีกระทรวงพาณิชย์พยายามแก้ไขอย่างต่อเนื่องและได้มีการติดต่อกับสถานทูตจีนมาโดยตลอดซึ่งตนและผู้บริหารกระทรวงพาณิชย์ได้หารือกับเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยมาช่วยแก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกรชาวไร่มันสำปะหลังที่ได้รับผลกระทบจนมาถึงวันนี้ได้มีการเริ่มต้นซื้อมันสำปะหลังเชื่อว่าจะทำให้ราคามันสำปะหลังของไทยพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆตั้งเป้าเบื้องต้นอยู่ที่ 2.50 บาทต่อกิโลกรัมและจะดันให้ถึง 3 บาทต่อกิโลกรัมในอนาคตและจะร่วมมือกับสถานทูตจีนต่อไปในเรื่องของการส่งออกโคข้าวและทุเรียนเพื่อให้การค้าของไทยราบรื่นมากยิ่งขึ้นทางด้านนายกรัฐมนตรีก็ได้ให้ความสำคัญกับเกษตรกรไทยอย่างยิ่งให้กระทรวงพาณิชย์เร่งผลักดันขยายตลาดการส่งออกสินค้าเกษตรเพื่อกระตุ้นความต้องการสินค้ามันสำปะหลังและผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังในต่างประเทศอันจะส่งผลต่อการยกระดับราคาสินค้ามันสำปะหลังให้สูงขึ้นและเพิ่มรายได้และช่วยให้ความเป็นอยู่ของเกษตรกรไร่มันสำปะหลังไทยดียิ่งขึ้นกว่าเดิมโดยการลงนามสัญญาซื้อขายและ MOU ระหว่างบริษัท Cofco ไบโอเทคโนโลยีและผู้ประกอบการไทยในครั้งนี้มีมูลค่าถึง 3,489 ล้านบาทปริมาณ 540,000 ตันซึ่งจะคิดเป็นปริมาณหัวมันสดถึง 1.28 ล้านตันและก่อนหน้านี้กระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าต่างประเทศได้จัดคณะผู้แทนภาครัฐและเอกชนเดินทางจัดกิจกรรมปลุกตลาดการค้ามันสำปะหลังในจีนณนครเซี่ยงไฮ้และนครเฉิงตูเมื่อวันที่ 6 ถึง 8 มกราคมที่ผ่านมาและประสบความสำเร็จไปอย่างสูงมีการลงนาม MOU ซื้อขายสินค้ามันสำปะหลังไปแล้วมูลค่าร่วมมากกว่า 5,300 ล้านบาทปริมาณถึง 440,000 ตันและคิดเป็นปริมาณหัวมันสดมากกว่า 1.68 ล้านตันและเมื่อรวมกันทำให้สามารถสร้างความต้องการซื้อมันสำปะหลังไทยได้ถึง 980,000 ตันหรือมูลค่าร่วม 8,083 ล้านบาทซึ่งจะสามารถดูดซับหัวมันสดในประเทศได้มากกว่าเกือบ 3 ล้านตันและการลงนามซื้อขายมันสำปะหลังกับจีนครั้งนี้ถือเป็นก้าวสำคัญในการสร้างความมั่นคงด้านราคาและตลาดให้แก่เกษตรกรและผู้ส่งออกมันสำปะหลังของไทยว่าผลผลิตของตนนั้นจะมีตลาดรองรับมากขึ้นซึ่งจะส่งผลดีต่อรายได้เกษตรกรและในส่วนของอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศได้กล่าวเสริมว่ารัฐบาลและกระทรวงพาณิชย์มีนโยบายสำคัญในการสนับสนุนการส่งออกผลิตภัณฑ์สินค้าเกษตรของไทยเพื่อนำรายได้เข้าสู่ประเทศเพิ่มมากขึ้นช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นมีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นกรมการค้าต่างประเทศจึงได้ขับเคลื่อนนโยบายดังกล่าวให้เป็นรูปธรรมซึ่งผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังเป็นผลิตภัณฑ์สินค้าเกษตรสำคัญของไทยที่เกี่ยวข้องกับชีวิตความเป็นอยู่ของเกษตรกรไทยมากกว่า 700,000 ครัวเรือนและสร้างรายได้เข้าสู่ประเทศในแต่ละปีมากกว่า 100,000 ล้านบาทโดยในปี 2567 ประเทศไทยส่งออกมันสำปะหลังไปยังประเทศจีนมีปริมาณมากกว่า 3.8 ล้านตัน มูลค่ามากกว่า 53,000 ล้านบาท แล้วก็ถูกนำไปใช้ในอุตสาหกรรมที่หลากหลายอย่างเช่น แอลกอฮอล์ อาหารคน อาหารสัตว์ กาวกระดาษ ซึ่งตลาดจีนที่เป็นหนึ่งในตลาดสำคัญที่สุดของประเทศไทย จึงให้ความสำคัญในการขยายโอกาสการส่งออกผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังของไทยไปยังจีนเพิ่มมากขึ้น และนอกเหนือจากการลงนาม MOU แล้ว การเจรจาจับคู่ธุรกิจการค้าหรือ Business Matching ระหว่างผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทย กับผู้ประกอบการจีนก็ประสบความสำเร็จเช่นกัน โดยมีผู้ประกอบการจีนเข้าร่วมเจรจาจำนวน 51 ราย จากอุตสาหกรรมขั้นปลายที่มีศักยภาพทั้งเก่าและใหม่อีกด้วย โดยอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศได้กล่าวโดยสรุปว่ามูลค่าการซื้อขายผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังระหว่างภาคเอกชนไทยกับผู้นำเข้าจีน จากการดำเนินกิจกรรมที่สาธารณรัฐประชาชนจีนในครั้งนี้ ถือเป็นก้าวแรกที่สำคัญของอุตสาหกรรมมันสำปะหลังเส้นของไทย ในการหลุดออกจากกรอบการค้าแบบเดิมๆและก้าวเข้าสู่อุตสาหกรรมใหม่ๆที่หลากหลายของจีน ยิ่งไปกว่านั้น การกระตุ้นความต้องการซื้อขายล่วงหน้าของผู้ประกอบการจีน จะช่วยให้เกษตรกรและผู้ประกอบการส่งออกไทย สามารถเชื่อมั่นว่าผลผลิตของตนนั้นมีตลาดที่มีศักยภาพสูงรองรับ และทางด้านกรมการค้าต่างประเทศ ก็ยังได้รับคำสั่งจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ให้มีการเร่งเดินหน้าขยายตลาดส่งออกมันสำปะหลังไปยังประเทศอื่นๆ ที่เป็นเป้าหมายใหม่เพิ่มมากขึ้น อาทิเช่น อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ ชิลี และเม็กซิโก รวมถึงให้เร่งพัฒนาผลิตภัณฑ์รูปแบบใหม่จากมันสำปะหลัง เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มการส่งออกของมันสำปะหลังให้สูงมากขึ้นกว่าเดิมด้วย ก็จะเห็นได้นะครับว่าผู้ที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับสินค้าเกษตรไทย โดยเฉพาะมันสำปะหลังก็เริ่มที่จะวางแนวทางต่างๆ ที่ได้กล่าวมา เพื่อที่จะช่วยยกระดับราคาของมันสำปะหลังของไทยให้กลับไปมีราคาที่ควรจะเป็นมากยิ่งขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอติดตามกันต่อไปนะครับว่า การที่ดึงเอาบริษัท Cofco เข้ามาเป็นตัวช่วย ในการซื้อขายมันสำปะหลังในครั้งนี้ของไทย จะช่วยได้มากน้อยแค่ไหนและเมื่อใด กับการที่จะดันราคาให้ถึง 3 บาทต่อกิโลกรัมและถ้าหากทำได้เร็วก็ถือว่าเป็นโบนัสครั้งยิ่งใหญ่ในปี 2568 ของเกษตรกรไร่มันสำปะหลังของไทย หลังจากที่ราคาดำดิ่งมาตลอด แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าการค้าหากไม่มีกำไรจีนย่อมไม่ทำหรือนี่จะเป็นการขุดบ่อล่อปลาในการค้าขายของบริษัท Cofco ของจีน กับมันสำปะหลังของไทย หรืออาจจะเป็นเพียงการเคาะกะลาส่งเสียงให้เกษตรกรชาวไร่มันสำปะหลังของไทย หยุดการเคลื่อนไหวดีใจเก้ออีกครั้งเช่นที่เคยเป็นมา เพราะจากที่เคยได้ยินบริษัท Cofco ไม่ธรรมดา และสิ่งสำคัญที่สุดลองพิจารณากับประโยคที่ว่าตั้งเป้าให้พ้น 2.50 บาทต่อกิโลกรัมและดันให้ถึง 3 บาทต่อกิโลกรัมในอนาคตนั่นเองครับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับตอง8ผิดเป็นครูเรียนรู้ด้วยตัวเองคลิปนี้สวัสดีครับ